สมจะมาแบ่งปันความรักอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ ชีวิตสมนะคะ ก่อนที่สมจะมารู้จักกับพระเจ้านะคะ สมเองเนี่ยทำธุรกิจอะค่ะ เกี่ยวกับการผลิตรายการทีวีทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเลยค่ะ ชีวิตตอนนั้นดีมากเลย แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์การปฏิวัติ แล้วทีวีจอดำทำให้รายการเนี่ยไม่สามารถออกอากาศได้ สมก็เลยมีหนี้สินเป็น10 ล้านเลยค่ะ ตอนนั้นสมทั้งตกใจทั้งกลัว แล้วก็พยายามทำทุกวิถีทางเลยค่ะ ที่จะหาเงินมาจ่ายหนี้ เหนื่อยแล้วก็เครียดมาก ตอนนั้นรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย จนวันหนึ่งค่ะ สมก็ได้มารู้จักกับพี่ต้น แล้วพี่ต้นก็บอกว่ามีปัญหาชีวิตพระเยซูคริสต์ช่วยคุณได้นะ พี่ต้นก็เล่าให้ฟังค่ะว่าพระเยซูช่วยอวยพรชีวิตพี่ต้นทั้งในเรื่องของสุขภาพและเรื่องของการงาน วันนั้นสมก็เลยตัดสินใจรับเชื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตค่ะ เมื่อสมรับเชื่อแล้ว สมก็อธิษฐาน อัศจรรย์ค่ะ สมก็ได้เจอธุรกิจใหม่ มีกำลัง มีสติปัญญา สามารถทำงาน มีรายได้ นำเงินมาจ่ายหนี้สินทั้งหมดได้ วันนี้สมมีครอบครัวที่ดี มีสุขภาพที่ดี มีสุขภาพจิตที่ดี มีชีวิตที่ดี มีสันติสุขในทุกเวลา ชีวิตครอบครัวเรามีความสุขมาก เพราะเราทั้งสองคนให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตของเรา การมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ การตายก็ได้กำไร วันนี้นะคะ ถ้าพระเจ้าสามารถอวยพรชีวิตของเราทั้งสองคน สามารถช่วยปัญหาต่างๆของเราได้ สมก็เชื่อค่ะว่าพระเจ้าสามารถช่วยทุกคนได้เหมือนกัน
ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับวันนี้ที่ให้ครอบครัวนุกกับนนท์ได้มีโอกาสแบ่งปันในอัศจรรย์แห่งรักของครอบครัวของเราค่ะ วันนี้ก็นุกขออนุญาตพูดถึงนนท์ก่อนนะคะ ใช่เพราะว่ายอมรับว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีในครอบครัวมากๆ แล้วก็เป็นอัศจรรย์ความรักของครอบครัวของเราจริงๆค่ะ เขาเป็นที่กำลังใจแล้วก็เป็นความรู้สึกของเวลาที่เราอ่อนแอ ไม่ว่าจะลูกๆ ไม่ว่าจะแบบเด็กๆ หรือใครอะไรเงี้ยค่ะที่อ่อนแอเราจะเห็นเขาเป็นตัวอย่าง ก็อยากจะชื่นชมในอัศจรรย์ความรักนี้ที่พระเจ้าทรงส่งเขามาให้กับเรา ก็ช่วยขัดเกลาเราช่วยขัดเกลานุกได้ดีมากๆ แล้วเขาก็ขัดเกลาลูกๆได้เช่นกัน ลูกๆก็ชื่นชมเขาเช่นกัน แม้กระทั่งประวานซึ่งเป็นเด็กน้อยๆ เขาก็ใช้คำว่า ถ้าโตมาหนูจะดูแลภรรยาให้เหมือนกับที่คุณพ่อดูแลภรรยา ก็เลยรู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับอัศจรรย์แห่งความรัก ที่มีให้ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณภรรยาที่อวยจนรู้สึกว่าตัวเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น ก็นี่คือความรักฮะที่พระเจ้าเพิ่มเติมให้กับทางตัวผม และผมก็แค่เป็นตัวเชื่อมระหว่างผม กับพระเจ้าในการแสดงให้ครอบครัวภรรยาและลูกๆได้เห็นว่าพระเจ้านั้นเป็นความรักในชีวิตของเราจริงๆ เพราะว่าความรักของพระเจ้า พระเจ้าก็จะมองว่า เวลาเราหรือว่าลูกๆเราทำความผิด ลูกเราขอโทษ แล้วเราก็จะบอกกับลูกเราว่า ไม่เป็นไร พ่อจำไม่ได้แล้วว่าหนูทำอะไรผิดมา ขอแค่อย่างเดียวคือหนู รู้สึกว่าหนูผิดจริงๆ ขอโทษจากใจจริงๆ เหมือนกันครับผม การที่เราอยู่ด้วยกัน เราก็ต้องเข้าใจภรรยาของเรา เวลาภรรยาเราขอโทษ เราก็บอกว่า อุ๊ย ผมจำไม่ได้แล้วว่าคุณทำอะไรมา นี่คือสิ่งหนึ่งครับผมที่คือการอัศจรรย์แห่งรักที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนคนที่ แข็งกระด้าง ให้รักภรรยาเหมือนอย่างรักตัวเองจริงๆ ขนาดพระเจ้ายังบอกให้รักเพื่อนบ้านเหมือนอย่างรักตนเอง และภรรยาเขาคือคนที่อยู่เคียงคู่ คอย support เรา คอยสนับสนุนเรา ดูแลงานบ้าน ดูแลลูกๆ นี่คือสิ่งหนึ่งเลยครับผมว่า ความรักของพระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตและทำให้ครอบครัวของผมมีทุกวันนี้ได้ เพราะความรักของพระเจ้าอัศจรรย์แห่งรักจริงๆครับผม
จริงๆแล้วเรามีอายุที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าความต่างของอายุนี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคของความรักเลยนะคะ เราอยู่ด้วยกันผูกพันกัน เพราะเรามีพระเจ้าเป็นเชือกเกลียวที่3นะคะ หนักนิดเบาหน่อยเราต้องอภัยให้กันนะคะ ว่าความรักจริงๆแล้วต้องอดทนนานค่ะ คู่สามีภรรยาหลายๆคู่ที่เขาไม่รู้จักพระเจ้านะคะ เขาอาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างกันนะคะ แต่สำหรับคนที่มีพระเจ้านะคะพระเจ้าจะมาทันเวลาไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรานะคะ อาจจะมีการเข้าใจผิดกันนิดนึง อาการน้อยใจบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของสามีภรรยา แต่ถ้าคนที่มีพระเจ้านะคะ พระเจ้าก็จะรักษาเยียวยาให้เราค่ะ ความโกรธก็จะกลายเป็นแค่เหมือนกับเรื่องธรรมดามากๆ เมื่อก่อนเคยโกรธกันแล้วก็หายไปเป็นคืนนะคะ แต่ตั้งแต่เรามีพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าก็จะบอกเราว่าโกรธได้แต่อย่านาน เพราะอย่างน้อยนะคะ การที่เรานอนอยู่ที่เตียงเดียวกันมันก็เป็นความสุขแล้ว แต่ถ้าเราแยกเตียงกันนอนนะ พระเจ้าบอกไม่ใช่นะคะ นี่คือความรักความผูกพันที่พระเจ้ามีให้กับเราทั้งคู่นะคะ
คือเรานี่ก็ครองรักกันมานานถ้าเอาจริงๆก็33ปีนะฮะใน33ปีนี่ก่อนที่เราจะมาเป็นคริสเตียนเนี่ยมัน โมโหแต่นานแต่ถามเกลียดไหมไม่เกลียดแต่อาจจะทิฐินานไปหน่อย พอมาอยู่กับพระเจ้าเราก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความคิดว่าคนคนนี้นะ พระเจ้าจะประทานคนนี้พระเจ้าประทานให้เราอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว เราต้องรักษาสิ่งที่พระเจ้า ประทานให้เราไว้ เราโมโหได้ฉุนเฉียวได้ แต่อย่านาน มันไม่ใช่ แล้วก็อย่าออกจากบ้าน โกรธยังไงโมโหยังไงก็ขอให้อยู่แต่ในบ้าน พออารมณ์เย็นๆ อารมณ์ดี เราก็เข้าไปพูดกับเขา ครับก็เราก็อยู่กันครองรักกันมาก็อาศัยวิธีนี้แหละครับผมก็จะเข้าไปคุยไปง้อ ไป ถามอะไรก็ได้หาเรื่องคุยประมาณนั้นฮะ ก็โกรธกันไม่ได้นานแล้วผู้หญิงก็ถ้าเขาไม่โกรธเราคือว่าเขาไม่รักเรานะ เขาโกรธเราเขามีอาการนั่นแหละของแท้คนที่รักเราจริงๆจะมีอาการอย่างนั้นครับ
ก็ตั้งแต่ผมได้เปิดใจรับความรักของพระเจ้าความรักที่บริสุทธิ์ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดความอัศจรรย์ขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นอย่างในเรื่องของ พ่อแม่ของผมนะครับท่านก็มีอายุมากแล้วสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยดีพอมีเรื่องของปัญหาสุขภาพเข้ามาเนี่ยเราก็อธิษฐานอ้อนวอนต่อพระเจ้าครับให้สุขภาพท่านดีขึ้นสิ่งอัศจรรย์นั้นก็เกิดขึ้นครับสุขภาพท่านดีขึ้นจริงๆครับแม้แต่ในสัตว์เลี้ยงของเรานะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย มีสุขภาพที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับเป็นโรคอะไรไม่รู้ไปหาคุณหมอรักษาไม่หายครับแต่ผมก็ ในเมื่อเราเปิดใจยอมรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตแล้วเราอธิษฐานครับเราอธิษฐานว่าสัตว์เลี้ยงนี้เป็นสิ่งที่เรารักนะขอให้พระเจ้าช่วยโอบอุ้มและดูแลด้วยสัตว์เลี้ยงเราก็หายครับหายเป็นปกติครับแม้แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราพอเราดำเนินชีวิตตามความรักของพระเจ้านะครับจากแต่ก่อนเนี่ย เรื่องเล็กทะเลาะกันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่เดี๋ยวนี้ต่อให้เรื่องใหญ่แค่ไหนก็ไม่มีปัญหาเลยสำหรับคู่ของเรานะครับแล้วสิ่งที่อัศจรรย์แล้วก็สำคัญสุดๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการทำธุรกิจนะครับโดยการที่เราทำธุรกิจเนี่ยโดยที่มอบความรักให้กับลูกค้าแล้วก็คู่ค้าของเรานะครับโดยที่ไม่ได้มองผลกำไรเป็นที่ตั้งนะครับกับยิ่งทำให้ธุรกิจเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นรุ่งเรืองขึ้นครับแม้ในสภาวะวิกฤตที่ผ่านมาก็ตามแต่ธุรกิจเรากลับโตสวนทาง
เบลเชื่อมากๆเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าชีวิตของเรามีความรักของพระเจ้านะคะและเราเชื่อว่าความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่บริสุทธิ์พระเจ้ารักเรา รักแบบไม่มีเงื่อนไขถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่น่ารักเบลพยายามนะคะอธิษฐานขอพรกับพระเจ้าให้พระเจ้านี่อวยพรคุณพ่อนะคะตลอดระยะเวลา2ปีเต็มๆ ที่เบลขอพรกับพระเจ้าเพราะเบลเป็นห่วงคุณพ่อในเรื่องของสุขภาพมากๆนะคะเพราะตอนนี้ เบลเสียคุณแม่ไปแล้วเหลือคุณพ่อคนเดียวพ่อเป็นคนที่ชอบดื่มเพราะว่ามีคนมาชวนดื่มพ่อก็จะดื่ม เบลขออธิษฐานกับพระเจ้าจนเบลรู้สึกบางทีเบลรู้สึกท้อว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะตอบรับคำอธิษฐานถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าจะแสดงความรักที่อัศจรรย์ให้กับเราอย่างแน่นอน นะคะให้เราอธิษฐานต่อเนื่อง และวิงวอนขอกับพระองค์นะคะเบลเชื่อว่า พระองค์จะตอบรับคำอธิษฐานจนในที่สุดนะคะล่าสุดเลยค่ะพระเจ้าตอบรับคำอธิษฐานที่เบลวิงวอนขอกับพระองค์ไปตอนนี้อยู่ๆพ่อเบลก็บอกว่า เอ้ยพ่อจะเลิกดื่มแล้วนะตอนนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เหมือนพระเจ้าอะค่ะแสดงความรักจากพระเจ้ารักเบลอะค่ะจนพระเจ้าก็แสดงถึงความรักส่งถึงคุณพ่อถึงแม้ว่าวันนี้พ่อยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเลยนะคะนี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เรารู้เลยค่ะว่าความรักของพระเจ้ายิ่งใหญ่และมีคุณค่ามากๆแล้วทุกวันนี้2ปีที่ผ่านมานะคะเบลก็ขอบคุณถึงแม้ว่าการตอบรับคำอธิษฐานของพระเจ้าอะค่ะแต่ละคนมันมีเวลาที่แตกต่างกันแต่ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าก็มาทันเวลาเสมอนะคะและเบลก็อยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่มั่นคงเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่ เราหาไม่ได้แล้วค่ะบนโลกใบนี้นะคะพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นทางรอดทางเดียวของเราค่ะ
สำหรับคนที่รับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตแล้วขอให้ความรักของพระเจ้านี้หนุนนำให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับส่วนคนที่เพิ่งรู้จักพระเจ้าหรือวันนี้มาเป็นวันแรกเนี่ยเปิดใจครับเปิดใจยอมรับความรักของพระเจ้าครับแล้วท่านจะได้พบกับอัศจรรย์แห่งรักของพระเจ้าครับ